คุณครูครับ รถผมแอร์มันไม่ค่อยเย็นเลยครับ
มีอาการเป็นยังไงครับเดี๋ยวผมขอตรวจสอบดูก่อนนะครับ
ครับผม
จากตอนนี้นะครับ ที่คุณครูเหม่งได้บอกผมว่าแอร์รถคุณครูเหม่งไม่เย็นตอนนี้ผมได้มา ติดเครื่องเปิด แอร์ดู ก็ อุณหภูมิของลมที่ออกมามันไม่เย็น เดี๋ยวไป สอบถามคุณครูเหม่งครับว่าก่อนหน้านี้มีอาการเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ จากแต่
คุณครูเหม่งครับก่อนหน้านี้ที่คุณครูเหม่งได้ใช้รถมาแอร์มีอุณหภูมิเป็นยังไงครับ
มันก็เย็นปกติครับเปิดก็เย็นปกติแต่มาสักประมาณอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับแอร์มันเริ่มไม่ค่อยเย็นยิ่งอากาศร้อนมากๆเลยไม่มีลมเย็นออกเลย
เย็น
มีแต่ลมร้อนออกมา
ครับงั้นเดี๋ยวผมขอตรวจสอบรับพวกระบบแอร์ก่อนนะครับว่ามันทำงานปกติไหมมีอะไรผิดพลาดตรงไหนหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันครับ ครับ วันนี้คุณครูเหม่งเป็นคุณครูของแผนกช่างกล วันนี้จะมา สอนคุณครูเหม่ง ซ่อมแอร์และตรวจสอบระบบแอร์ครับมาดูกันว่าจะเป็นยังไงคุณครูช่างกลจะดูแลระบบแอร์ได้หรือเปล่าครับมาติดตามชมกันครับ ตัวนี้เป็น main diffo gauge เอาไว้ตรวจสอบความดันในระบบแอร์ครับมีสาย3สายเอาไว้ต่อเข้ากับ main diffo gauge สายด้าน high สายด้าน low และก็สายบริการสายตรงกลาง ต่อคุณครูเหม่งนำสายสีน้ำเงินต่อเข้าด้าน low ครับ สายด้าน high ต่อเข้า สายสีแดงต่อเข้าด้าน high ครับสายสีเหลืองต่อเข้าตรงกลางสายบริการ
อย่างนี้ใช่ไหมอาจารย์
ครับ
อันนี้ฝั่งไหนก็ได้นะครับ
ต่อฝั่งนี้ เมื่อหลังจากที่คุณครูเมงนำสาย main diffo gauge ต่อเข้ากับ main diffo gauge เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวจะให้คุณครูเมง นำสาย ของ main diffo gauge ฝั่งด้าน high และด้าน low ต่อเข้ากับวาล์วบริการของระบบปรับอากาศรถยนต์นะครับ คุณครูเมงเปิดฝา ที่วาล์วบริการ
ฝั่งนี้นะฮะ
ครับ
อันนี้น่าจะเป็นฝั่ง low เนาะมันมีสัญลักษณ์ L
ครับเป็นฝั่ง low ครับที่ฝามีสัญลักษณ์ตัว
ต้องนะฮะ
L
ฝั่งนี้จะเป็น High Pressure ใช่ไหมฮะฝั่งแรงดันสูงจะมีสัญลักษณ์ตัว
ครับ
H
ครับ
อันนี้ฝั่ง
ฝั่งด้าน low ครับ เวลา
กดเข้าไปนะครับ
สวมลงไปเหมือนเป็นตัว couple สวมตัวสวมเร็วครับให้เราดึง เหมือนเราเติมเหมือนเรา
เราเติมจุกลมมาเนาะ
ครับ
ค่อนข้างจะลำบากนิดนึงมันแคบ
ขั้นตอนต่อไปหลังจากที่เราติดตั้งสายเข้ากับวาล์วบริการทั้งคู่เสร็จเรียบร้อยขั้นตอนต่อไปก็คือการเปิด วาล์วของระบบ เดี๋ยวคุณครูเมงก็ หมุนวาล์ว เพื่อให้วาล์วไปกดตัว ดอกสอนเพื่อจะให้ สารทำความเย็นมันไหลเข้ามาสู่ manifold gauge ได้เพื่อเราจะวัด ดูความดันภายในระบบครับ
ไม่มีไหม ตอนนี้ก็เลยนะ
หลังจากนั้นเราจะ ทราบได้อย่างไรว่าความดันในระบบมี ความดันเพียงพอหรือเปล่าให้เราทำการปิดเครื่องแล้วก็เปิดแอร์ครับ
สายไม่โดนอะไรนะไม่โดนตัวที่มันหมุนนะ
ไม่
เปิดแอร์สุดใช่ไหมครับอาจารย์
ครับเปิดแอร์สุดเปิดอุณหภูมิให้สุดเลย ตอนนี้ระบบแอร์ก็ได้ทำงานแล้วครับ มาดูกันว่าระบบแอร์ทำงานปกติหรือเปล่า ความดันฝั่ง ด้าน low จะต้องอยู่ที่ 30-40 ปอนด์ต่อตารางนิ้วความดันด้าน high จะต้องอยู่ที่ระหว่าง 200-250 ปอนด์ต่อตารางนิ้ว
ตอนนี้ต่ำเกินนะครับ ต่ำเกินไปตอนนี้อยู่20
อันนี้ความดันในระบบฝั่งด้าน low ต่ำกว่า 20 ปอนด์ต่อตารางนิ้วนะครับฝั่งด้าน high
ร้อยนิดๆ
อยู่ประมาณ100นิดๆครับ เดี๋ยวเรามา เช็คดูกันว่ามันมีจุดไหนที่รั่วซึมหรือเปล่าครับ แต่ระบบทำงานปกติครับคอมเพรสเซอร์ พัดลม speed พัดลมทำงานปกติ ตอนนี้เรามาหาตรวจสอบรอยรั่วกันครับ หลังจากนี้เราจะดับเครื่อง ปิดแอร์ดับเครื่องแล้วมาตรวจสอบรอยรั่ว ตอนนี้เราได้ตรวจเช็คเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ว่ารถของคุณครูเหม่งมีรอยรั่วซึมที่วาล์วบริการทั้งสองรั่วซึมจากดอกสอนที่อยู่ที่วาล์วบริการ เดี๋ยวเราจะมาทำการเปลี่ยนดอกสอนที่วาล์วบริการกันครับ มาดูวิธีและขั้นตอนว่าเราจะปฏิบัติกันยังไง เดี๋ยว จะให้คุณครูเหม่งถ่าย สารทำความเย็นออกจากระบบให้คุณครูเหม่งเปิดวาล์ว ที่ manifold gauge ฝั่งด้าน low ครับค่อยๆเปิดครับถ้าเราเปิด อย่างรวดเร็ว ถ้าเราเปิดวาล์วอย่างรวดเร็ว สารหล่อลื่นที่อยู่ในระบบก็จะติด ไหลออกมากับสารทำความเย็นด้วยให้เราค่อยๆเปิด
พอไหมยังหรือน้อยหรือน้อยไปครับ
เปิดประมาณ1/3รอบ
1/3
ครับเพื่อป้องกันให้สารหล่อลื่นในระบบมันไหลออกมาในปริมาณที่เยอะถามว่ามันติดมาไหมมันติดมา แต่ให้มันติดมาในปริมาณที่น้อยเพราะสารทำความเย็นที่อยู่ในระบบตอนนี้มันจะมีสถานะเป็นไอหรือก๊าซ มาดู ดอกสอนของวาล์วบริการของระบบปรับอากาศรถยนต์ในปัจจุบันจะใช้ สารทำความเย็น R134A ครับเป็นสารที่ใช้กันอย่างแพร่หลายตัว วาล์วดอกสอนจะมีขนาดโต ส่วนตัวนี้จะเป็น วาล์วดอกสอนของระบบปรับอากาศ ใช้สารทำความเย็น R12 แต่ตอนนี้ R12 เขาได้ยกเลิกการผลิตและก็มีกฎหมายให้ยกเลิก การใช้งานไปแล้วครับ ตัวขนาดมันจะ เล็กและแตกต่างกันมาก
เทียบเลยเทียบ
ครับมาดูกัน มาดูขนาด หลังจากนี้เดี๋ยวผมจะให้คุณครูเมงเป็นคน เปลี่ยน ดอกสอนของระบบปรับอากาศด้วยตัวเองนะครับโดยใช้ไขควง ที่เอาไว้สำหรับขันดอกสอนโดยเฉพาะเป็นเครื่องมือพิเศษเพราะใช้งานได้แค่อย่างเดียวนะครับเชิญคุณครูเมงครับ
ต้องคีบขึ้นมาเหรอ
ไม่มันจะติดขึ้นมาเลย ครับอันนี้ เป็นตัวเก่านะครับ ส่วนตัวนี้เป็นตัวใหม่ให้เราสังเกตดูยังไงดูที่ตัวโอลิงครับ ดูที่ตัวโอลิง ฝั่งนี้ตัวใหม่ฝั่งนี้ตัวเก่าตัวโอลิงของฝั่ง ตัวใหม่ จะ รัดแน่นส่วนตัวเก่าก็จะโดน สารทำความเย็นแล้วก็สารหล่อลื่นมันจะบวมแล้วครับจะทำให้เกิดการรั่วซึมได้
เข้าไม่สุดแล้วนะตรงนี้ต้องกดใช่ไหม
ใส่ ใส่ลงไปก่อน ครับแล้วก็ขัน
พอตึงมือใช่ไหม
ไปตัว
หลังจากนะครับที่เราเปลี่ยน วาล์วบริการนะครับ เรียบร้อยนะครับแล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นนะครับ เราต้องทำการแวะนะครับสุญญากาศนะครับ ให้ระบบแอร์ภายในระบบนะครับต้องไม่มีอากาศนะครับ แล้วก็ค่อยไปถึงขั้นตอนที่การรับเติมสารทำความเย็นเข้าไปนะครับอาจารย์เมงนะครับ ตอนนี้เราต่อระบบนะครับ เปิดวาล์วเรียบร้อยแล้วก็ ต่อเข้าที่เครื่อง vacuum ครับ ครับหลังจากนั้นเปิดสวิตช์ครับให้ทำงาน ตอนนี้เครื่อง vacuum นะครับทำงานแล้วนะครับ แต่สังเกตว่ายังไม่ได้ดูดในระบบ เพราะว่าเรายังไม่ได้เปิดวาล์วบริการงั้นเราเปิดวาล์วด้าน low นะครับ
เปิดแค่ไหนครับ
เปิดไปเลยครับ โอเค ครับ หลังจากที่นะครับเครื่อง vacuum นะครับทำงานก็จะดูด นะครับอากาศที่เข้าไปในระบบนะครับ สังเกตเข็มนะครับ เข็มนะครับจากตอนแรกนะครับ ความดันอยู่ที่0ตอนนี้ลบลงไปอยู่ที่ประมาณ 28 ถึงเกือบ 30 นะนิ้วประหลอดนะครับ ลดลงไป ด้าน low ลดนะครับ ด้าน high นะครับ เข็มก็ต้องลดด้วย เพราะว่าเป็นระบบที่ต่อถึงกันนะครับ ก็ต้องลดด้วย ถ้า ด้าน low ลดอย่างเดียว ด้าน high นะครับ ไม่ลดแสดงว่าอาจจะมี จุดใดจุดหนึ่งอุดตันนะ ส่วนใหญ่ก็จะอุดตันที่ expansion valve นะ เพราะว่า expansion valve นั้นจะรูเล็กมากนะครับ ส่วนใหญ่จะตันตรงนั้นนะครับ จากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราทิ้งนะครับทิ้งไว้นะครับ ประมาณ 15 นาทีนะครับ เพื่อที่แวกดูแล้วเราก็มาดูว่าระบบของเรารั่วไม่รั่วนะครับ เมื่อ นะครบตามเวลาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะดูว่า ในระบบเราเนี่ยครับ เวลาที่มันแว็กเสร็จแล้วเนี่ยมันมีระบบรั่วหรือเปล่านะครับ เราก็โดยการที่เราจะต้องมาปิดวาล์วตรงนี้ก่อนนะครับ เพื่อตัดการแวกกัม นะครับปิดให้สนิทเลยนะครับ แล้วก็ไปปิดที่เครื่องแว็กนะครับ จากนั้นเราก็มาสังเกตที่เข็มนะครับ ตอนนี้นะครับอยู่ที่ นะประมาณนะครับ30นะลบ30 นิ้วประหลอดนะครับ เราทิ้งไว้ประมาณ 5 นาทีนะครับหรือเอาชัวร์ๆก็ประมาณ 5-10 นาทีเลยนะครับ ว่าถ้าเกิดเข็มมันตีขึ้นกลับมาถึงศูนย์แสดงว่าในระบบเรามีรอยรั่วแน่นอนนะครับ หรืออาจจะต่อขั้วไม่แน่นอะไรต่างๆ เราต้องมาเช็คทุกจุดเลยที่เป็นตัวข้อต่อนะครับต่างๆนะครับ หรือว่าดูสภาพโดยรวมของท่อถ่านว่ามีคราบเยิ้มคราบน้ำมันคราบอะไรหรือเปล่านะครับแต่รถจานเหม่งก็ยังสภาพใหม่อยู่ ก็เดี๋ยวเรามารอประมาณ 5-10 นาทีครับ ครับหลังจากที่ตรวจเช็คนะครับ ระบบนะครับว่า มันรั่วหรือไม่รั่ว ตอนนี้ก็ทิ้งไว้นะครับ สังเกตแล้วนะครับว่าระบบไม่รั่วแล้วครับอาจารย์เหม่งนะ ฉะนั้นเราก็ ถึงขั้นตอนการเติมนะครับ อันนี้อาจารย์เหม่งครับนะหยิบถังน้ำยาออกมาครับ หนักนิดนึงครับก็ถังยังใหม่อยู่ ถังน้ำยานี้นะครับ ก็เป็นน้ำยานะครับ 13CA นะครับ เป็นน้ำยา ที่เอาไว้เติมนะในระบบของรถยนต์ในปัจจุบัน จากนั้นอาจารย์เหม่งครับปลดสายจากเครื่องแว็กนะครับ มาใส่ที่ ถังน้ำยา 13CA ครับ หลังจากนั้นอาจารย์เหม่งเปิดวาล์วที่ถังนะครับ ประมาณ1รอบนะฮะ โอเค ครับ ตอนนี้น้ำยานะครับได้ถูกอัดมาตามสายแล้ว แต่อย่าลืมว่าตอนที่เราแว็กแล้วเราถอดจากเครื่องแว็กกัมนะครับ อากาศได้เข้าไปในสายนะครับจากนั้นเราก็ต้องคลายตัวนี้ออกนิดนึง นะครับ เพื่อที่จะให้น้ำยานะครับไล่อากาศออก โอเคพอครับ ถ้าปล่อยมากเดี๋ยวมันจะเปลืองนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็จะมาเปิดนะครับ สารทำความเย็นเข้าระบบนะครับ เวลาเปิดสารทำความเย็นเข้าระบบนะครับ ให้เปิดทางด้านโลเท่านั้นนะครับ นะฝั่งทางด้านโลคือทางสายสีน้ำเงินเท่านั้นนะครับนะห้ามเปิดทางด้านไฮนะครับนะ เปิดไปครับ เปิดไปจะมีเสียงดังแป๊กนะครับ คือวาล์วทำงานครับค่อยๆให้ไหลเข้าไปครับ ตอนนี้ก็คือสารน้ำเย็นไหลเข้าไปในระบบแล้วนะครับ ถึงค่อยไปสตาร์ทเครื่องนะครับ
สตาร์ทเครื่องได้ไหมครับ
ครับ เดี๋ยวไปสตาร์ทเครื่องได้เลยครับ สตาร์ทเครื่องเปิดแอร์นะครับ เปิดหน้าต่างทุกบานนะครับ เปิดเร่งความเย็น ให้เต็มที่ ครับที่ให้เปิดเร่งความเย็นเต็มที่แล้วก็เปิดหน้าต่างออกนะครับ เพราะว่าเราไม่อยากให้คอมเพรสเซอร์นะ ตัดต่อนะครับขณะที่เรากำลังเติมสารความเย็นเดี๋ยวอาจารย์เหม่งดูครับ ตอนนี้สารความเย็นกำลังไหลเข้าไปในระบบเราจะรู้ว่ามากน้อยนะครับดูทางด้าน low นะครับทางด้าน high จะเริ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ สัก150ก่อนแล้วเราก็ปิดนะครับปิดสารความเย็นครับ
ปิดเลยเหรอ
ปิดครับ ครับผม แล้วดูนะครับคือถ้าระบบที่ดีนะครับระบบที่ดีนะครับด้าน low จะอยู่ที่ประมาณช่วง 30-40 นะครับด้าน high จะอยู่ที่ ประมาณ180นะครับแต่ตอนนี้ ด้าน high ยังไม่ถึงนะครับ เพิ่ง150นะครับแต่เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งให้สารความเย็น เติมเข้าไป ให้เดินให้เต็มในระบบก่อนนะครับเผื่อบางทีนะครับเราเติมไปทางด้าน low ด้าน low ยังสูงอยู่ เนี่ย เล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวเราอัดสารความเย็นเข้าไปอีกครับ นะครับเมื่อเติมนะครับระดับสารความเย็นนะครับให้ได้ นะครับ ตามที่กำหนดแล้วนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็จะมาปลดระบบนะครับปลดระบบนะครับ เครื่องนะครับปกติแล้วนะครับ อาจารย์เหม่งนะครับ ปิดตัววาล์วที่ถังก่อนเลยครับ
มันกดใช่ไหม กดสาย
กดสายครับ โอเคครับหลังจากนั้นอาจารย์เหม่งไปที่เครื่องยนต์นะครับดับเครื่องยนต์ ครับแล้วก็ มาปลดวาล์วบริการออกนะครับ ก็คือขันสอน
ขันสอนออกก่อน
อ่า
ออกก่อนนะครับ
ร้อนเนี่ย
โอเคแล้วครับแล้วก็ เสร็จสิ้นนะจากนั้นก็เก็บเครื่องไม้เครื่องมือนะครับ
แค่พอตึงมือเนาะ
ครับ
ครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่ ครับเข้ามาชมนะครับในคลิปนะครับสาธิตการบริการนะครับการเติมน้ำยาแอร์ของเรานะครับวันนี้ก็ขอให้คุณเม่งนะครับได้เรียนรู้กับเราจริงๆเลยนะครับก็ขอให้คุณเม่งนะครับใช้แอร์ที่คุณเม่งได้ทำของคุณเม่งเองนะครับให้เย็นฉ่ำเลยนะครับ ก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพครับผม
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ